การหาแนวทางเพิ่มความสนใจให้กับคนคนหนึ่งนี่นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่นเราสร้างความสนใจให้กับเด็กๆในบ้าน หรือว่าสร้างความสนใจให้กับลูกค้า หรือว่า คนที่เราเป็นกลุ่มเป้าหมายอะค่ะ คือเราสามารถเพิ่มความสนใจให้กับกลุ่มคนเหล่านั้นได้ โดยวิธีการแรกนะคะ คือเราต้องสร้างความแปลกใหม่นะคะ คือสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่มันน่าตื่นเต้นเนี่ยค่ะ โดยธรรมชาติแล้วนะคะ มันจะไปกระตุ้นสมองเนี่ยให้มีความสนใจขึ้นมาทันที และเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆเลย คือแค่ทำอะไรใหม่นิดเดียวอะค่ะ สมองของกลุ่มคนเป้าหมายเนี่ยจะหันมาสนใจในเรื่องนั้นทันทีนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆด้วย อย่างที่สองค่ะ เราต้องใช้สิ่งที่มีส่วนในการที่จะกระตุ้นอารมณ์ของคนคนนั้นนะคะ โดยเฉพาะอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ในเชิงบวก มันยิ่งจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยนะคะ มาสนใจในสิ่ง